อีกหนึ่งหัวข้อที่มีการพูดถึงมากที่สุดในเรื่องของ What If คงจะเป็นการเสียชีวิตของนักกีฬาก่อนวัยอันควร ในกีฬาบาสเกตบอลแล้วก็มีผู้เล่นส่วนหนึ่งที่เสียชีวิตไปตั้งแต่อายุยังน้อย พวกเขาเหล่านี้กำลังจะมีอนาคตที่สดใสกับการเป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพ แต่ดันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นซะก่อน ทว่าเหตุการณ์นั้นดันร้ายแรงเกินไปจนส่งผลต่อชีวิตของพวกเขาเอง การเสียชีวิตของพวกเขาไม่เพียงแค่ส่งผลต่อจิตใจของผู้คน แต่มันมีผลกระทบไปถึงอนาคตของทีมกีฬาหนึ่ง หรือแม้แต่ลีกบาสเกตบอลอาชีพอย่าง เอ็น บี เอ เมื่อผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นนั้น มันจึงเกิดการพูดถึงสถานการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นหากว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ หรือการใช้คำว่า What if นั่นเอง เรื่องราวต่อไปนี้อาจจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ละเอียดอ่อนและสะเทือนใจ ฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้มีเจตนาในการเอาเรื่องราวของพวกเขามาล้อเล่น ผมเพียงแค่อยากจะเล่าเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมาในประวัติศาสตร์บาสเกตบอลเพียงเท่านั้น พูดถึงหัวข้อนี้คงขาดผู้เล่นนี้ไปไม่ได้ เลนไบแอส ผู้เล่นที่หลายคนมองว่ามีความเหนือกว่าไมเคิลจอร์แดนในสมัยมหาวิทยาลัย แม้เขาจะเป็นเพียงแค่ผู้เล่นหน้าใหม่ แต่เขากลับชิงความได้เปรียบเหนือ เอ็ม เจ ในตอนที่ได้ปะทะกัน เขาถูกคาดหวังให้เป็นดาวรุ่งคนใหม่ของ เอ็น บี เอ และเข้ารับการดราฟต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เขาถูกเลือกโดยทีมบอสตันเซลติกในอันดับที่สอง เลนไบแอส ถูกคาดหวังให้สานต่อตำนานของเซลติก ซึ่งหลายคนก็คาดการณ์ว่าเขาน่าจะรับช่วงต่อจากบิ๊กทรีของทีมที่กำลังอยู่ในช่วงโรยลา โดยในขณะนั้นบอสตันเซลติกก็ยังถือเป็นทีมมหาอำนาจในฝั่งตะวันออก ด้วยการที่เพิ่งคว้าแชมป์มาหมาดๆ ฉะนั้นการมาของเขาน่าจะไม่มีอะไรหลุดโผไปจากการคว้าแชมป์ได้เป็นปีที่สองติดต่อกัน แต่ทว่าหลังจากวันดราฟต์เพียงแค่สองวันก็ดันเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น มีข่าวรายงานการเสียชีวิตของเลนไบแอสในวัย ยี่สิบสอง ปี จากอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เกิดมาจากการเสพโคเคน เพียงแค่สองวันหลังเข้าลีก อนาคตที่วางไว้กลับต้องจบลง การเสียชีวิตของเขาไม่เพียงแค่สร้างความเสียใจให้ครอบครัว แต่มันส่งผลไปทั่วทั้งสหรัฐ ถึงขนาดที่ในเวลาต่อมาได้มีการเขียนกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด โดยมีการเพิ่มโทษเพื่อให้ตระหนักถึงพิษภัยของมัน ซึ่งเป็นที่รับรู้กันในชื่อเลนไบแอสลอ หลายคนได้มีการพูดถึงว่านี่เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของ เอ็น บี เอ แต่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคงจะเป็นทีมบอสตันเซลติก เพราะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จากที่พวกเขาน่าจะคว้าแชมป์ได้ พวกเขากลับต้องแพ้กับทีม แอล เอ Lakers และพลาดแชมป์ไป ไมเคิลคูเปอร์หนึ่งในกำลังสำคัญของ แอล เอ Lakers ยังได้กล่าวหลังจากที่เลนไบแอสเสียชีวิตเลยว่า ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ แอล เอ Lakers คงจะไม่สามารถเอาชนะ Boston Celtics ได้อีกเลย เลนไบแอส แลร์รี่เบิร์ด โรเบิร์ตแพริส และเควินแมคเฮล พวกเขาเหล่านี้จะเป็นแนวหน้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมาเลย ไม่เพียงเท่านั้น การแข่งขันในฝั่งตะวันออกคงจะโหดหินมากขึ้น เพราะมีทั้งชิคาโกบูลส์ที่นำโดยไมเคิลจอร์แดน ดีทรอยต์พิสตันที่นำโดยไอเซียโทมัส และบอสตันเซลติกที่นำโดยเลนไบแอส ไม่แน่ช่วงเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่เซลติกไม่สามารถเข้าสู่รอบชิงได้อาจจะเปลี่ยนไป เซลติกอาจจะกลายเป็นทีมที่ครองแชมป์มากที่สุดในลีกแบบที่ไม่มีทีมไหนตามทัน หรือแม้แต่ไมเคิลจอร์แดนที่อาจจะไม่ได้สร้างตำนานเพราะเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างเลนไบแอส อีกคนที่ผมได้เอ่ยไปก่อนหน้าคือแฮงค์แกตเตอร์ส เขาคือหนึ่งในสองผู้เล่นประวัติศาสตร์ของ เอ็น ซี เอ เอ Division วัน ที่เป็นทั้งผู้นำการเก็บรีบาวด์และผู้นำการทำคะแนนในซีซั่นเดียวกัน แถมด้วยการคว้ารางวัล ดับเบิลยู ซี ซี Player of the Year เขาเป็นคู่แข่งคนสำคัญของชาคีโอนิล โดยมีครั้งหนึ่งที่เขาทำผลงานได้ถึง สี่สิบแปด คะแนนกับอีก สิบสาม รีบาวด์ในตอนที่เขาต้องเผชิญหน้ากับแช็ค เขาคือแนวหน้าของผู้เล่น เอ็น ซี เอ เอ และแน่นอนการได้เข้าสู่ เอ็น บี เอ คงจะเป็นอะไรที่ไม่เกินจริง แฮงค์ถูกคาดหวังให้เป็น Power Forward มากฝีมือคนใหม่ของลีก ที่จะมาต่อกลอนกับผู้เล่นรุ่นพี่หลายๆคน แต่ทว่าเส้นทางอาชีพของเขากลับไปไม่ถึงฝั่งฝัน ในวันที่ สี่ มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้มีข่าวรายงานการเสียชีวิตของแฮงค์แกตเตอร์สจากภาวะหัวใจที่เต้นผิดปกติ ที่น่าเศร้ากว่านั้นคือการที่เขาเสียชีวิตคาสนามขณะที่กำลังทำการแข่งขัน ซึ่งนี่เป็นครั้งที่สองที่เขาได้ล้มลงขณะแข่ง เพราะก่อนหน้านี้ประมาณ สาม เดือนก็เกิดเหตุในทำนองเดียวกัน แต่ครั้งแรกเขาสามารถลุกขึ้นมาได้ ระหว่างทางเขาก็ได้เข้าพบแพทย์และรับยาอยู่เป็นประจำ แต่หลังๆเขาเริ่มรู้สึกว่ายามันส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของเขา จึงได้ขอแพทย์ให้ทำการลดปริมาณยาลง จนสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะปฏิเสธการใช้ยา และเสียชีวิตลงในวัย ยี่สิบสาม ปี แล้วถ้าเขาไม่เสียชีวิตในวันนั้น อาชีพของเขาใน เอ็น บี เอ จะไปในทิศทางไหน หลายคนมองว่าอาชีพการงานเขาน่าจะคล้ายกับชาคิลโอนิล โดยดูจากการที่พวกเขาเป็นคู่แข่งกันมาโดยตลอด เขามีทักษะและพรสวรรค์ที่เพียงพอต่อการเป็นซุปเปอร์สตาร์ของ เอ็น บี เอ ทั้งขนาดตัว ความเร็ว ความสามารถในการเก็บรีบาวด์ หรือแม้แต่ทักษะการทำคะแนนที่น่าจะพัฒนาไปต่อได้อีก เขาอาจจะถูก draft ในอันดับสูงๆ และทำให้ประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ในยุค เก้าสิบ เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน การโตมาในย่านที่อันตรายมักจะมีความเสี่ยงอยู่เสมอ ซึ่งหลายคนก็สามารถผลักดันตัวเองจนสามารถหลุดออกมาได้ แต่นั่นมันไม่ใช่กับทุกคน อีกหนึ่งในเรื่องราวของเหยื่ออาชญากรรมที่ต้องจบชีวิตลงเพราะกระสุนปืน กับเด็กหนุ่มอนาคตไกลที่ชื่อเบนวิลสัน เบนวิลสันเกิดและเติบโตที่ชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ ซึ่งชิคาโกเป็นเมืองที่เกิดอาชญากรรมค่อนข้างบ่อย เขาจึงพยายามผลักดันตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เบนวิลสันมีพรสวรรค์อย่างมากในกีฬานี้ ถึงขนาดที่หลายคนยกย่องให้เขาเป็นนักบาสเกตบอลระดับมัธยมที่เก่งที่สุดในประเทศณขณะนั้น โค้ชของเขายังออกปากเลยว่านี่มันเมจิกจอห์นสันในเวอร์ชั่น jump shoot ชัดๆ แต่ท่ามกลางเรื่องราวทั้งหมด เขากลับต้องจบชีวิตลงเพียงแค่วัย สิบเจ็ด ปี ในช่วงพักเที่ยงเบนวิลสันได้ออกไปเคลียร์ปัญหากับแฟนสาวของเขา แต่ก็ไม่เป็นผล แฟนสาวของเขาไม่อยากที่จะคุยและได้ปลีกตัวออกไป ในขณะเดียวกันบิลลี่มัวที่อยู่คนละโรงเรียน ก็ได้พกปืนจุดสองสองมาเพื่อเคลียร์ปัญหากับนักเรียนที่ได้ไปไถ่เงินลูกพี่ลูกน้องเขา และด้วยความบังเอิญบิลลี่มัวก็ได้มาเจอกับเบนวิลสัน แม้ทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวระหว่างกัน แต่ด้วยความต่างสถาบัน พวกเขาจึงเกิดการพูดจาข่มกันไปมา และได้เกิดปากเสียงขึ้น จากนั้นมัวก็ได้ชักปืนออกมาข่มขู่ แต่วิลสันไม่กลัวและได้ท้าทายให้ยิงเขาเลย บิลลี่มัวได้เปิดเผยในภายหลังว่า วิลสันพยายามที่จะพุ่งใส่เขา เขาจึงได้ยิงวิลสันไปสองนัดในบริเวณขาหนีบและท้อง หลังจากนั้นเบนวิลสันก็ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่การรักษาของเขามีความล่าช้า จนทำให้เขามีโอกาสที่จะรอดตายต่ำมาก และถึงแม้เขาจะมีโอกาสรอด เขาก็มีโอกาสที่จะอยู่ในสภาพผักตลอดชีวิต สุดท้ายแล้วแม่ของเขาก็ได้ตัดสินใจถอดเครื่องยื้อชีวิตของลูกชายออก และเบนวิลสันก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา หลายคนยกย่องให้เบนวิลสันเป็นหนึ่งในตำนานของเมืองชิคาโกพอๆกับไมเคิลจอร์แดนเลยทีเดียว ถึงขนาดที่เบอร์ ยี่สิบห้า ที่เขาสวมได้กลายเป็นเบอร์ที่ผู้เล่นในทีมโรงเรียนส่งต่อกันเพื่อเป็นเกียรติแก่ตัวเขา น่าเสียดายที่เขาไม่ได้ไปต่อในลีกอาชีพ ไม่งั้นเราคงจะได้มีตำนานของชิคาโกบูลส์อีกคน ไม่แน่เราอาจจะได้มีตำนานบทใหม่ที่ชื่อเบนวิลสันใน เอ็น บี เอ และชิคาโกบูลส์อาจจะเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์สวยงามที่สุดในลีกอีกหนึ่งเรื่องเศร้าที่สุดใน เอ็น บี เอ กับวิดีโอการดราฟต์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ตัวคนรับเลือกไม่ได้มาสวมหมวกด้วยตัวเอง เทอร์เรนซ์ คลาร์ก อีกหนึ่งรายชื่อมากความสามารถ เพราะดาวรุ่งจากเคนตักกี้คนนี้เคยถูกจัดอันดับโดยสื่อต่างๆให้ติดสิบอันดับในประเทศของเด็กมัธยมปลาย เขาเริ่มมีชื่อเสียงตั้งแต่ที่เล่นในมัธยม โดยมีค่าเฉลี่ยในปีสุดท้ายถึง สิบแปดจุดสาม คะแนน ห้าจุดแปด รีบาวด์ และ สาม แอสซิสต์ แถมพาทีมมีสถิติชนะได้มากถึง สามสิบสี่ เกม แพ้เพียงแค่ สี่ เกม ก่อนที่จะเกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คลาร์กได้รับเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขัน McDonald's All American Game ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งผู้เล่นที่มีสิทธิ์ได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้ ก็การันตีได้เลยว่าต้องมีฝีมืออยู่ในระดับประเทศ ฉะนั้นอนาคตของเด็กหนุ่มผู้นี้ต้องไปได้ดีในกีฬาบาสเกตบอลอย่างแน่นอน เขาเข้าศึกษาต่อในเคนตักกี้ แต่โชคไม่ดีที่เขาดันได้รับบาดเจ็บ เขาถูกจำกัดการเล่น จึงทำให้เขาทำคะแนนได้เพียงแค่ เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน และได้ลงเล่นเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบเก้า นาทีตลอดทั้งซีซั่น ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ล้มเลิกที่จะเข้าสู่ลีกอาชีพ คลาร์กตัดสินใจที่จะไม่เรียนต่อและเข้าร่วมการดราฟต์ของ เอ็น บี เอ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้เขาจะไม่ได้โชว์ฟอร์มที่โดดเด่นมากนัก เพราะมีอาการบาดเจ็บ แต่ยังไงก็ต้องมีทีมที่สนใจในตัวเขาอยู่แล้ว เพราะทั้งศักยภาพและร่างกายของเขาเองยังสามารถพัฒนาไปต่อได้ในอนาคต แต่ทว่า ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีรายงานข่าวอุบัติเหตุเกิดขึ้น ซึ่งในหัวข้อข่าวดันปรากฏชื่อของ เทอร์เรนซ์ คลาร์ก อุบัติเหตุได้ฆ่าชีวิตของดาวรุ่งจากเคนตักกี้คนนี้ไปเพียงแค่วัย สิบเก้า ปี และจบอนาคตของสตาร์ เอ็น บี เอ คนใหม่ การเสียชีวิตของเขาสร้างความสะเทือนใจต่อผู้คนไม่ใช่น้อย อาชีพการงานที่กำลังจะไปได้สวยกลับต้องจบชีวิตลงจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ไม่แน่ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน เขาคงจะเป็นสตาร์ประดับลีกในทีมไหนสักทีม ที่สำคัญหน้าตาของลีกคงจะมีความเปลี่ยนแปลงไป สุดท้ายกับอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่บอสตันเซลติกเลือกเข้ามาเสริมทีมกับลิจี้ลูอิส ดับอันดับ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลิจี้ลูอิสเข้ามาเป็นกำลังสำคัญคนใหม่ทดแทนเลนไบแอสที่เสียชีวิตไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เขาเข้ามารับช่วงต่อจากบิ๊กทรีที่อยู่ในช่วงท้ายของอาชีพ ผลงานถือได้ว่าค่อนข้างเยี่ยม ถึงขนาดที่เขาเป็นหนึ่งในหกคนในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่มีผลงานอยู่ในระดับ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนน หนึ่งพันห้าร้อย รีบาวด์ หนึ่งพัน แอสซิสต์ และ ห้าร้อย สตีล แต่ผลงานที่เด่นชัดที่สุดของเขา คือการที่เขาบล็อกผู้เล่น เอ็ม วี พี อย่างไมเคิลจอร์แดนได้ถึง สี่ ครั้งใน หนึ่ง เกม ผลงานขนาดนี้ทำให้ชาวเมืองบอสตันมีความหวังมากขึ้น หลังจากที่สูญเสียเลนไบแอสไป แต่ทว่าทั้งสองความหวังใหม่ของเซลติกกลับต้องมาพบเจอกับชะตาที่ไม่ต่างกัน ระหว่างเกมที่หนึ่งของเพย์ออฟรอบแรกที่แข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บอสตันเซลติกและชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตก็ได้วนมาเจอกัน ระหว่างการแข่งขัน จู่ๆลิจี้ลูอิสก็ได้ล้มลงในสนามและอยู่บนพื้นเป็นเวลาหลายวินาที หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทว่าวันต่อมาลูอิสเข้ารับการตรวจและได้รู้ผลออกมาว่าเขามีอาการผิดปกติที่กล้ามเนื้อหัวใจ ที่อาจทำให้หัวใจเต้นผิดปกติและหัวใจล้มเหลวได้ อย่างไรก็ตามภายหลังเขาได้ความเห็นที่สองจากแพทย์ว่าเขาเป็นลมหมดสติจากความผิดปกติของปฏิกิริยาในระบบประสาท ซึ่งเป็นภาวะที่ไม่ร้ายแรงเท่ากับความเห็นแรก นั่นจึงทำให้เขาเริ่มออกกำลังกายเพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่ทว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ข่าวร้ายของเซลติกก็มาถึง ลิจี้ ลูอิส ได้หมดสติลงขณะที่ซ้อมบาสเกตบอลในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แม้จะมีคนพยายามช่วยชีวิตเขา แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล เขาเสียชีวิตลงในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปี ภายหลังมีการเปิดเผยว่า สาเหตุการเสียชีวิตของเขามาจากอาการกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติ จึงทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด บอสตันเซลติกได้สูญเสียสองผู้เล่นในช่วงเวลาเพียงแค่ เจ็ด ปี สิ่งนี้ส่งผลอย่างมากต่ออนาคตของทีม เพราะนับตั้งแต่ที่สูญเสียเลนไบแอสและลิจี้ลูอิส ทีมก็ไม่เคยคว้าแชมป์ได้เลยตลอดกว่า ยี่สิบสอง ปี ช่วงเวลาที่น่าจะสานต่อตำนานของทีม มันกลับหยุดลงพร้อมกับการจากไปของสองผู้เล่น ไม่แน่ถ้าลิจี้ลูอิสไม่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ในยุค เก้าสิบ บอสตันเซลติกอาจจะกลายเป็นทีมที่แย่งชิงแชมป์ฝั่งตะวันออกกับทีมชิคาโกบูลส์ และตำนานอย่างไมเคิลจอร์แดนอาจจะมีศัตรูตัวฉกาจที่ชื่อลิจี้ลูอิสก็เป็นได้ ความตายคือสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่ทำไมมันมาไวเหลือเกิน ผู้เล่นเหล่านี้กำลังจะมีอนาคตที่ไปได้สวยแท้ๆ แต่ความตายดันมาเยือนพวกเขาซะก่อน น่าเสียดายกับการสูญเสียที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น What if จึงเป็นคำที่เหมาะสมกับการพูดคุยถึงเรื่องของพวกเขาเหล่านี้ เรื่องราวที่ควรจะเป็นไปกับความสามารถของพวกเขาเอง แต่ก็ยังเคยที่สถานการณ์ของ What if มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้สิ่งที่เราคิดมันจะวิเศษขนาดไหน มันก็เป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้น เพราะสิ่งเหล่านั้นมันย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ทว่าท่ามกลางเรื่องราวทั้งหมด สิ่งที่น่าเศร้าที่สุด คงจะเป็นการที่พวกเขาเหล่านี้ไม่เคยรับรู้เลยว่า พวกเขาได้เปลี่ยนแปลงลีกและสร้าง Impact ไปมากขนาดไหน สุดท้ายผมหวังว่าเรื่องราวการสูญเสียทำนองนี้คงจะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต ขอให้พวกเขาเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่หลงเหลือไว้ในประวัติศาสตร์ ให้คอยย้ำเตือนถึงความสูญเสียที่ไม่คาดคิด และคงไว้เป็นอนุสรณ์ให้คนรุ่นหลังได้พูดสืบต่อกันไปตราบนานเท่านาน หลับให้สบายนะครับ เหล่าตำนานทั้งหลาย